ครับวันนี้มีรถมานำเสนอนะครับ เป็นรถกระบะ isuzu d-max นะครับ เครื่อง 1.9 นะครับ รถปี 2019 นี่เองนะครับ ประกันยังเหลือนะครับผม รถคันนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีล้อแต่งนะครับ เป็น TE 37นะครับ ขอบ 18 นะครับ ใหม่ๆ สวยๆเลย แล้วข้อดีของรถคันนี้คือเลขกิโลเพียง 33,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองครับ
Wow.
สภาพสีโดยรวมนะครับ เงามาก เงาตาแตกเลยนะฮะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็กิ้งกังกันเข้ามาได้นะครับ ภายในสวยมากครับผม แม่นึกว่ารถใหม่ เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะฮะ เดี๋ยวลองดูเลขกิโลก่อน 33,968 กิโลนะครับ
Wow.
ออปชั่นข้างในก็จะมีตัววิทยุนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ เป็น 6 เกียร์นะครับ แล้วก็เกียร์ถอยอีกนะครับ เป็น 7 เกียร์ โดยรวมประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับคันนี้ ยางอะไหล่มีครบนะครับคันนี้ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักนะครับ
Wow.
ใครซื้อรถกับเราเดี๋ยวเราเก็บ สีให้ใหม่นะครับ ขัดเอาให้เงากันตาแตกฉ่ำๆไปเลยครับ เครื่อง 1.9 นะครับ ประหยัดน้ำมันสุดๆ ทุกอย่างเดิมหมดนะฮะ
Wow.
ระดับน้ำหล่อเย็นน้ำมันเบรก อยู่ในระดับที่สมบูรณ์นะครับ น้ำมัน power อยู่ในระดับ max นะครับ แบตเตอรี่ก็ยังไม่เสื่อมนะครับ สามารถใช้งานได้ปกติเลยครับ รถคันนี้ราคาเพียง 499,000 บาทเท่านั้นเองครับ เครดิตดี ฟรีดาวน์ไปเลยครับ
Wow.
ใครสนใจก็สามารถโทรหาผมได้โดยตรงหรือติดต่อทางเว็บไซต์ก็ได้ครับ Line Official ครับ @truck2hand นะครับ หรือว่าติดต่อมาทางผมเอง เบอร์โทรก็ 061 ครับ 423 9321 ครับ